สวัสดีครับพี่น้องปองไปสู้ขุนสุคนทางช่องยายสาเสียงวิหค Official นะครับแล้วก็ทักแม่ส่องแม่ผู้ใหญ่สาแฟนเพจนะพี่น้องเนาะเมื่อนี้เฮามาล่ำอยู่ อำเภอปางกูจังหวัด ศรีสะเกษแต่ว่าแบบมื้อนี้มันเป็นวันพระพร้อม แล้วเฮาได้มีโอกาสมายายสาก็เลยมา
1 2 3 4
แก้บน แก้บนแม่ฮันนี่นะครับ เบิ่งได้สุด แม่อันสุดมาหมดเลยครับ แม่
คุณพ่อนี่แต่งตัวข้างหลัง
นี่ ยายสาบุญไว้ ว่าจะถวายชุดนะครับกะ บ่หูเอียงดน เพิ่นก็บอกว่าชุดนี้เด้ชุดนี้งามแต่บ่รู้ว่าเอียงดนดนใจให้แม่ยายสาวชุดนี้เนาะก็สิแม่นแม่เพิ่นล่ะก็จะเป็นมาลัยเก้าพวงนะครับแล้วก็น้ำแดง น้ำแดงเก้าขวดนะครับ แม่เพิ่นจำได้เด้แม่เพิ่นจำได้บามาครับ ที่ตอนนั้นที่ว่ามาปวดไม่ตอนนั้นมากับรถบัสหมอลำ เขาจะมา แม่ยายสาสิไปเล่นอยู่อุบล มื้อนั้นเพิ่นก็เลยพานี่มา
นั่นบ่59 บาท
อันนี้แม่
เครื่องแต่งหน้าแม่
เพิ่นแต่งหน้าแล้วบ่
เออไปหา
เดี๋ยวอันนี้ก่อน แม่นเดี๋ยวขอแล้วอีกก่อน แต่ในแม่แล้วกับปูดคือเก่าแต่ละ อันมันมาครั้งแรกนี่ มาเทื่อแรกในชีวิตเลยที่ว่ามากับรถบัสน่ะ
นั่นแหละมาครั้งแรกแม่ให้อีหลี
นี่พี่น้องครับมา55ยางไปศาลแม่อันคนไปแล้วบ่ครับ อันพายางไปศาลครับพี่น้อง
ลูกเข้าดอก
เพิ่นเอาไปแล้วบ่
ก็จะไปหาอะไรที่ถูก
แม่มันเพิ่นเอาไปหอยแฟน
หอยใส่ต้นเสาเลยต้องเชือกเลยจ้ะ เอาไหวน้ำเพิ่นไหวน้ำกัน ติดต่อก็ได้ ติดต่อมาดู ยังไงตรงไหน
ติดรูปแม่ก็เล่นบ่ครับ
มาลูกแม่ ติดเลยข้างเขา
แม่ โอ้ติดทางเขาเล่นบ่ครับ
ช่วยกันไปเก็บ
แป๊บนึงนะแม่
ยังไม่หมดสักคน มาแล้วมาอะไรปะ มาลาสวนเราก็ มา นี่เสร็จตรงแก้วด้วย
ครับพี่น้องครับวันนี้เขาก็มาแก้บนแม่เพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะกะ ขอพรขออย่างเรียบร้อยแล้ว คือเก่า วันนี้เขาก็สิออกเดินทางนะครับออกเดินทางไปสู่อำเภอปางกู จังหวัดศรีสะเกษเนาะกับห่างจากประมาณ 40-50 โลนะครับเนาะกะ เดี๋ยวเลขดัง เดี๋ยวเลขที่เลขปิงปองที่แม่สาจกได้เดี๋ยว เขาจะไปให้กันใกล้ๆฮอดมือเลขออกนะพี่น้องเนาะ เอาไว้สำนีก่อนเดี๋ยวฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ของแม่สาแล้วพี่น้องเดี๋ยวเอาไปแล้วครับบ๊ายบาย